หมูที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ คือหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของฟาร์มนั่นเองจ้า ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือหมูพ่อพันธุ์ของฟาร์มเจ้าลาจน์ไวท์นั่นเองจ้า ส่วนลูกหมูนี่อายุหนึ่งเดือน เป็นลูกของเจ้าลาจน์ไวท์นั่นเองจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของอ้อนด้วยนะคะ นี่แหละจ้า หมูพันธุ์ของฟาร์มนะจ้า สายพันธุ์ลาจน์ไวท์ อายุหนึ่งปี ไปผสมมาแล้ว สามสิบครั้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ส่วนตัวนี้เนาะจ้ะ ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ สายพันธุ์ร็อกเนาะจ้ะ อายุเจ็ดเดือน เพิ่งเคยผสมสองครั้งเนาะจ้ะ หมูน้อยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เนาะจ้ะ เป็นลูกของเจ้าลาจน์ไวท์เนาะจ้ะ ซึ่งน้ำเชื้อของพ่อเขาก็ดีเนาะจ้ะ แล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวแม่นำเนาะจ้ะ ซึ่งตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้เนาะจ้ะ ออกลูกมาได้ลูกสิบสองตัวเนาะจ้ะ ผลงานของเจ้าลาจน์ไวท์ นี่ละจ้ะลูกเขา อายุหนึ่งเดือนเด้อจ้ะนี่ ตัวใหญ่บ่จ้ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ อ้อนก็จะได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเจ้าร็อกเนาะจ้ะ ร็อกร้อยสิไปผสมเนาะจ้ะ ไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าพ่อสิพาเขาไปผสมแบบใดเนาะจ้ะ ไปผสมคอกข้างๆกันนี่เนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เอาออกกรงแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งเนาะจ้ะ ไปเบิ่งบรรยากาศว่าเวลาพ่อเอาหมูไปผสมนี่ เพิ่นเอาไปแบบใดเนาะจ้ะ หมูเราเชื่องบ่อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวตามไปนำกันเลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ พ่อไล่ไปแล้วจ้ะนี่ พ่อต้อนไปแล้วจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ก็ต้อนไปเขาก็ย่างของเขาเองเลยเด้อจ้ะ ตัวนี้เพิ่งที่บอกเนาะจ้ะ เพิ่งเคยผสมสองครั้งเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ หากท่านผู้ชมที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง สนใจอยากจะผสมพันธุ์หมูเนาะจ้ะ หมูขึ้นแล้วพร้อมผสมจั่งซี้เนาะจ้ะ สนใจพ่อพันธุ์ของร็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าลาจน์ไวท์เนาะจ้ะ ก็โทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้เนาะจ้ะ ในตามเบอร์นี้เลยจ้ะ ฟาร์มของพ่อเล่เนาะจ้ะ โทรเข้ามาคุยราคากันก่อนได้เนาะจ้ะ สอบถามเส้นทางอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะจ้ะ คุยกันก่อนได้เนาะจ้ะ ตอนนี้เนาะจ้ะ เจ้าร็อกร้อยก็ได้มาถึงฟาร์มข้างข้างแล้วเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เขาก็จะเริ่มดมกลิ่นของตัวแม่ก่อนเนาะจ้ะ ก็จะดมกลิ่นดมหยังของตัวแม่ก่อนเนาะจ้ะ ก่อนที่จะผสมพันธุ์ อ้อนขอตัดภาพไปเลยจ้ะ ตัดวิดีโอไปเลยเนาะจ้ะ ตามมันมาเลยจ้า นี่คือหมูแม่พันธุ์ของฟาร์มเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็จะให้เขาอยู่ในกรงแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ก็จะเป็นรางอาหารเนาะจ้ะ ก็จะมีหม้องให้อาหาร ตัวนี้ล่ะจ้ะ ตัวนี้เนาะจ้ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจ้ะ ตัวสีนี่เนาะจ้ะ ก็คือหมูแม่พันธุ์เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์เนาะจ้ะ เจ้าลาจน์ไวท์นั่นเองจ้ะ เนี่ยจ้ะ เจ้าลาจน์ไวท์ก็จะอยู่ประจำกรงนี้เนาะ ต่อมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูแม่พันธุ์คือกันจ้ะ กำลังเลี้ยง เนี่ยจ้ะ หมูแม่พันธุ์ ตัวนี้เนาะจ้ะ หมูพ่อพันธุ์เจ้าร็อกร้อยนั่นเองจ้ะเนี่ย เจ้าร็อกร้อยก็สิประจำกรงนี้เลยจ้ะ มื้อนี้อ้อนต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลก์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อนได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปนำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีจ้า